สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการตั้งศูนย์เครื่องตัดกระเบื้องรูบีแบบไฟฟ้านะครับรุ่น DU-200 EVO นะครับขั้นตอนแรกนะครับ ให้หาฉากเหล็กนะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับ มาหนึ่งอันนะครับแล้วนำฉากเหล็กนะครับมาวางบนฐานเครื่อง นะครับ โดยให้ปลายตัว L นะครับ ไปอยู่กับเลขวัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ดันนะครับดันตัวฉากเหล็กนะครับให้ชิดกับตัวเลขวัดทั้งสองฝั่งนะครับ ให้ชิดกับอลูมิเนียมเลขวัดทั้งสองฝั่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับสไลด์ นะครับสไลด์ ตัวฉากเหล็กนะครับ ให้ ตัวฉากเหล็กนะครับ แนบสนิทกับตัวใบตัด นะครับให้มันชิดกัน นะครับพอ มันแนบสนิทกันแล้วเนี่ยเราใช้มือนะครับ บังคับบีบประคองไว้นะครับบีบประคองฉากเหล็กไว้นะครับ แล้วค่อยๆลากใบตัด ค่อยๆลากใบตัด เข้าหาตัวเองนะครับช้าๆนะครับแล้วก็ระหว่างที่ลากใบตัดเราต้องสังเกตด้วยนะครับว่า ตัวใบตัดเนี่ยแนบสนิทกับตัวฉากเหล็กตลอดทั้งแนวหรือเปล่านะครับ นะครับ ถ้าเกิด เราเช็คแล้วนะครับพอลากเข้ามาหาตัวเองแล้วเนี่ยเช็คปุ๊บ ตัวด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยมันไม่แนบสนิทนะครับไม่แนบสนิทกับตัวเครื่องตัดนะฮะอาจจะห่างอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะห่างอย่างเงี้ยนะครับให้คลายนะครับ ให้คลายตัว
หกเหลี่ยม
ใช้หกเหลี่ยมนะครับคลาย น็อตที่ยึดอยู่บนเลขวัดนะครับด้านใหญ่นะครับด้านยาวนะครับ คลายออกทั้งสองตัว ครับคลายพอหลวมนะครับ เมื่อคลายแล้วนะครับเราก็ใช้ มือนะครับดันตัวฉากเหล็กเข้าหากับตัว เลขวัดที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ โดยที่ลากตัว ใบตัด นะครับเข้ามาหาตัว แล้วเลื่อนนะครับเลื่อนฉากเหล็กให้ชิดกับตัวใบตัด นะครับ ทีนี้นะครับระหว่างที่เราล็อก ใช้มือล็อกไว้แล้วเนี่ยนะครับเราก็เลื่อนใบตัด เลื่อนใบตัดนะครับ เลื่อนเพื่อเช็ค นะครับให้ใบตัดเนี่ย กับตัวฉากเหล็กเนี่ยแนบสนิทกันนะครับ ลากแล้วก็หาตัวนี้ ให้แนบสนิทกันตลอดทั้งแนวนะครับเมื่อแนบสนิทกันแล้วเนี่ยให้เราล็อก นะครับ ไม่ใช่หกเหลี่ยมนะครับ อัดล็อกน็อต ล็อกให้แน่นนะครับทั้งสองตัว พออัดล็อกให้แน่นแล้วนะครับก็เช็คอีกครั้งหนึ่งโดยการลากสไลด์นะครับใบตัด กับแนวฉากเหล็กนะครับ ให้สนิทกันตลอดทั้งแนวถ้าสนิทกันตลอดทั้งแนวแล้วนะครับให้เอาฉากเหล็กนะครับด้านยาว นะครับ ขวาง แนบกับเลขวัดอลูมิเนียมนะครับ ให้ฉากเหล็กนะครับ สนิทกับเลขวัดอลูมิเนียมทั้งสองฝั่งนะครับ ต้องสนิทกันตลอดทั้งแนวนะครับถ้ามันมี ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับไม่สนิท ต้องคลายน็อตแล้วก็ปรับให้แนบสนิทกับตัว ฉากเหล็ก แล้วจับฝั่งนั้นไว้นะครับอย่างเงี้ยนะครับอย่างสมมติถ้าเกิดมีช่องไฟอย่างเงี้ยนะครับแสดงว่าไม่แนบสนิทนะครับ ก็ต้องเลื่อน ดันฉากอลูมิเนียมนะครับ เข้าหา ให้แนบสนิทพอแนบสนิทแล้วก็ขันล็อก ล็อกให้แน่นนะครับ นี่เป็นวิธีการเช็คศูนย์แบบเบื้องต้น นะครับสำหรับเครื่องตัดกระเบื้องไฟฟ้า Ruby รุ่น DU-200 EVO นะครับ